นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเถเรปมาเรนะ ดวารตเยนะกตังสัมปังอปาราทังขมัตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะดวารตเยนะกตังสัมมังอปาราทังขมัตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะดวารตเยนะกตังสัมมังอปาราทังขมัตุโนภันเต
อหังขมามิตุมเหหิสีเมขามิตบัง
เอ
เอ ปมาเทนะดวารตเยนะกตังสัพพะตัง สัพพังอปาราทังขมัตุโนภันเต
Ahaṃ khamāmi tumhe pi me khamitavāni. Siddhamatu siddhamatu.
สำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุตวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานคร 6 สิงหาคม 2567 เรื่องการอนุญาตสวดถอนสีมา ณ วัดเมตตาวนาราม รัฐ California ประเทศสหรัฐอเมริกา เรียนประธานกรรมการบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริกา ตามหนังสือที่อ้างถึงท่านเจ้าคุณในฐานะประธานกรรมการบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริการายงานว่า พระภาวนาวิธานปีชาเจ้าวาดวัดเมตตาวนาราม เมืองเวลเล่เซ็นเตอร์ รัฐ California ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้อนุญาตสวดถอนสีมาในวันที่ 27-28 กรกฎาคม 2567 แล้ว แต่เนื่องจากก่อสร้าง Ubosot และบริเวณพื้นที่โดยรอบยังไม่แล้วเสร็จ จึงทำให้ไม่สามารถประกอบพิธีดังกล่าวได้ และเจ้าวาดวัดเมตตาวนารามขออนุญาตเลื่อนวันสวดถอนสีมาใหม่ ในวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2567 นั้น ในการนี้ได้พิจารณาอนุญาตตามที่เสนอขอ และมอบให้พระครูวิทูลธรรมนิเทศ เจ้าวาดวัดภูริทัตตวนาราม ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นประธานในการประกอบสังฆกรรมดังกล่าว เรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการต่อไป สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการที่ปรึกษา ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุต
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง สุโมอาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะติจิวเรนะอภิปวาโสสัมมโต ยะดิสังคัสสะปะตะคันลัง สังโฆตังติจิวเรนะอภิปวาสังสมุหะเนยะเอสายติสุโมอาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะติจิวเรนะอภิปวาโส เมภันเตสังโฆโยโสสังเกนะติจีวเรนะอวิปวาโสสัมมะโต
Sunatu me bhante sangho yoso sankhena dichvarena upaso samato yari sanghasa patakalang sangho danti chvarena upasang samuhaneya esa anyate sunatu me bhante sangho yoso sankhena dichvarena upaso samato sangho danti chvarena upasang samuhanati yasaya smato kamati etasa dichvarena upasasa samukhato so dunhasa yasana kamati so bhaseya smuhato so sankhena dichvarena upaso kamati sanghasa <clears throat> tasma dunhi eva metang dharayami sunatu me bhante sangho yasa sankhena sima samata samana sangvasa ekabosatha yari sanghasa patakalang sangho dang simang samuhaneya esa anyati sunatu me bhante sangho yasa sankhena sima samata samana sangvasa ekabosatha sangho dang simang samuhanati yasaya smato kamati etisa simaya samukhato so dunhasa yasana kamati so bhaseya smuta sankhena sima kamati sanghasa tasma dunhi eva metang dharayami.
เดี๋ยวด้านข้างอยู่ก่อนนะครับผมแถวนี้นิ่งนะครับผมครับผมนิมนต์มาฝั่งนี้ครับผมครับผมนิมนต์ฝั่งนี้ครับผม นี่ครับท่านครับผม
ไม่ต้องเดินไปไหนไกล
สมุหเนยะเอสายติสุมาตุเมภันเตสังโฆ ภาสยะสมุหโตโสสังเคนะติจีวเรนะอภิวาโสนะอภิปวาโสคมติสังคัสสะตัสมาตุนหีเอวเมตังธารยามิ
สุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติเจวเรนะอวิปวาโสสัมมโต ยะดิสังคัสสะปะตะกัลลังสังโฆตังติเจวเรนะอวิปวาสังสมุหะเนยะเอปวาสังสมุหะเนยะเอสายติ สุโน
Sayasmato kamati etassa tichivarena vipavasasa samukhato so tunhasa yasana kamati so bhaseya samuhato so sanghe.
ลังสังโฆตังจิจิวเรนะอเวปวะสังสมุหเนยเอสาญติสุนวาตุเมภันเตสังโฆโยโสสังฆีนะจิจิวเรนะอเวปวะโส
วาโส ขมติสังคัสสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังธารยามิ
ลังสังโฆตังสีมังสมุหะเนยะเอสา
ขอเก็บผ้าหน่อยครับผม
ครับ
เขาร่มแล้วร่มแล้ว
ครับ
ร่มแล้ว
ครับ
ไปว่าไหม
ข้างหลังข้างหลังนิมนต์
Okay, they are taking pictures. So tall people in back, short people in front.
ครับผม ครับผมนิมนต์ ครับผมขยับเข้ามาครับผมให้
You're fine, you're fine.
มองเห็นกล้องไหมครับมองเห็นข้างหน้าไหมหลวงตาหลวงตาปัญญาท่านพระธรรมาส บอครับผมจบสุดท้ายครับผม
สุนวตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิเรนะอภิปวาโสสัมมโต ยะดิสังคัสสะปะตะกันลังสังโฆตังติจิเรนะอภิปวาสังสมุหะเนยะเอสายติ สุนวตุ เมภันเตสังโฆ โยโสสังเคนะติจิเรนะอภิปวาโสสัมมโต สังโฆ ตังติจิเรนะอภิปวาสังสมุหะนติยัสสายัสสมโตกมติเอตัสสะติจิเรนะอภิปวาสัสสะสมุขาโต โสตุนหัสสะ ยัสสนะคมติโสภาสยะสมุหะโตโสสังเคนะติจิเรนะอภิปวาโส กมติสังคัสสะตัตมาตุนนุยเอวะเมตังธารยามิ สุนวตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมณสังวาสาเอกโพสตา ยะดิสังคัสสะปะตะกันลังสังโฆตังสีมังสมุหะเนยะเอสายติ สุนวตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมณสังวาสาเอกโปสัทธาสังโฆตังสีมังสมุหะนติยัสสายัสสมโตขมติเอติสาสีมายะสมุขาโต โสตุนหัสสะ ยัสสนะขมติโสภาเสยะสมุหตาสาสีมาสมุหตาสาสังเคนะสีมาขมติสังคัสสะตัสสมาตุนนุยเอวเมตังธารยามิ
สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปข้างหน้าแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปน้ำกันครับผม
ที่มีสีมาเพราะเวลาทำสังฆกรรม ต้องมีเขต แล้วก็พระในเขตนั้นก็ต้องอยู่ครบทุกองค์หรือไม่ก็มอบฉันทะ สังฆกรรมนั้นจึงจะ บริบูรณ์ได้ถึงจะเรียกว่าสำเร็จ ทีนี้เขตคืออะไร เขตโดยธรรมชาติก็มีเช่น หมู่บ้านก็เป็นเขต หรือว่าสัตว์ โดยธรรมชาติก็เป็นเขต เหล่านี้ ทีนี้ ถ้าหากว่าเขตใหญ่ ก็มองไม่ทั่วถึงว่าพระทุกองค์ที่อยู่ในเขตนั้นอยู่ในสังฆกรรมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมีพิธีผูกสีมาขึ้นมาอีกต่างหาก เช่นเฉพาะโรงอุโบสถ อยู่เฉพาะเขตนั้น เราจะได้ดูทั่วถึงว่าพระทุกองค์ทุกองค์ที่อยู่ในเขตก็อยู่ครบ ทีนี้ว่าเราผูกขึ้นมาเราลองให้แน่ใจว่าไม่มีเคยมีสีมาอยู่ที่นั้นมาก่อนถ้ามีสีมาเก่าอยู่ที่นั้นอันใหม่ที่เราผูกขึ้นมาก็จะเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นมีพิธีสวดถอนพิธีถอนนั้นก็จะมีบทสวดแล้วก็พระทุกองค์ที่อยู่ในเขตนั้น เรามารวมกันแล้วก็พระที่ยืนอยู่ในหัตถบาท พอสวดจบหนึ่งก็หมายความว่าตรงนั้นที่เราสวด ถูกถอนแล้วเฉพาะเขตนั้นเฉพาะเขตหัตถบาทของพระ ทีนี้ถ้าว่าเขตใหญ่ของหัตถบาทของพระหมู่นั้นก็ต้อง ทำซ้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 ำหลายๆครั้งถึงจะ ถอนทั่วไป จึงต้องมีสวดเขตสวดถอนที่นี่ในอเมริกาโอกาสที่เราจะมีสวดไอสีมาเก่า มันก็ไม่น้อย แต่ว่าต้องให้แน่ใจ 100% เพราะเราจะใช้เขตนั้นเป็นเขตที่บวชพระ ถ้าพระ พิธีบวชพระไม่สมบูรณ์ก็พระไม่ได้เป็นพระเพราะฉะนั้นต้องให้แน่ใจ 100% เลยว่าไม่มีเขตอื่นเราไม่มีสีมาอื่นเราไม่มีพระอื่นที่อยู่ในสีมาที่เราไม่รู้ เราจะต้องทำพิธีนี้ขึ้นมา